เธอจะเป็นแบบไหนก็รักแบบนั้น
ถึงวันหนึ่งช้ำแต่ฉันจะรักฉันยอมทนถึงแม้ต้องแข่งกับใครหลายคน
อยู่สองคนแล้วเหรอ
เพื่อชิงใจ
3 2 1สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมครูหนึ่งนะครับวันนี้มา reaction ศิลปินไทยบ้างนะครับกับช่อง ของ MAN'R นะครับเพลงนี้ที่ขอมานะ ชื่อว่าเพลงพอ จะมีสิทธิ์ไหมนะครับมีสิทธิ์ครับขอมามีสิทธิ์แน่นอนฮะคนหนึ่งก็ต้อง reaction ตามคำขออยู่แล้วนะครับแต่ก็ จะเลือกเพลงหน่อยบางเพลงบางคนแนะนำเพลงมาโอ้โห บางครั้งก็เข้าใจถึงแรปเปอร์รุ่นใหม่นะศัพท์บางอย่างอ่ะมันแบบพูดถึงใจมากๆอ่ะนะครับบางครั้งบางเพลงคนหนึ่งอาจจะไม่ reaction ไม่ได้นะขอโทษด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยว เขาจะว่าคนหนึ่งว่า ไม่เลือกเพลง reaction เลยเหรอเนี่ยแต่ถ้าเป็นเพลงทั่วไปนะเพลงดังๆเพลงดีๆเนี่ยทุกคนที่แนะนำมาเนี่ยคุณหนึ่ง reaction ให้แน่นอนนะครับ ถ้าคุณหนึ่งว่าง reaction แน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่ว่างก็ที่จะเห็นกิจกรรมต่างๆที่คุณหนึ่งไปเที่ยวไปกินไปอะไรต่างๆยังไงก็ ฝากกดไลค์ด้วย เขาว่ากดดูกดไลค์กดแชร์แล้วกันเนาะนะครับบางคนรอแต่ให้คนหนึ่ง reaction อย่างเดียวอ่ะไม่ดูคลิปอื่นเลยนะครับตอนนี้ยอด sub ก็น้อยมากนะครับคนดูก็น้อยมากๆโอเค ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไป reaction เพลงนี้ของ MAN'R นะพอจะมีสิทธิ์ไหมนะที่แนะนำเพลงนี้เข้ามานะครับถ้าพร้อมเราไปฟังกัน ไป เพลงนี้นะครับ MAN'R บนที่นอนฮะเล่นคอมในแชทหรือเปล่า ไหนดูรูปคู่
เพียงอยากจะถามว่าคนคนนี้มันมีสิทธิ์ไหมกับใจของเธอคำว่ารักที่ฉันพูดไปมันออกจากใจจริงๆนะ
เหมือนว่าเป็นเพื่อนกันน่ะ เราจะมีสิทธิ์หรือเปล่าน่ะน่าจะใช่นะ
เกินเป็นบทกวีไม่สนใจใครในตอนนี้เพราะใจต้องการเพียงเธอ เปรียบฉันเป็นดังหมาไม้ปองดวงจันทร์และคงจะไม่มีทางครอบครองสิ่งนั้นรู้ว่าเธอไม่สนใจแต่มันคงไม่เกินใจ
เป็นนักเรียน วันจบโอ้โหเห็นเสื้อเต็มเลย
ที่จะไปคว้าเธอมา รู้ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรักคนอย่างเธอแต่มันใจลิขิตว่ายังไงก็ใช่เธอ
เหมือนรัก เพื่อน โอ้ยน่ารักอ่ะ
ในเมื่อเจอคนในฝันฉันจะไม่ปล่อยให้เธอนั้นผ่าน
นี่ขนาดมองไกลๆเนี่ย
ไปเท่านั้น
เฮ้ยน่ารักถ่ายรูปด้วยกัน
ผิดตั้งแต่เริ่มรักหรือเปล่าช่วยบอกที
เฮ้ยยืนใกล้กันด้วย
รู้ไว้นะคนดี
นี่
ว่าใจทั้งใจฉันยกให้เธอ
นี่ ถ่ายรูป
ตกหลุมรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน คงมีสิทธิ์ทำได้แค่มองแต่เหนือสิ่งอื่นใด
ตกหลุมรักนี่โอ้ยน่ารัก
นั้นคือการครอบครอง
โอ้
หมายปองจะของรัก จะเจ็บยิ่งนักหากฉันไม่ได้เธอเคียงใจเพียงอยากจะถามว่าคนคนนี้มันมีสิทธิ์ไหมกับใจของเธอคำว่ารักที่ฉันพูดไปมันออกจากใจจริงๆนะเออเอื้อนเป็นบทกวีไม่สนใจใครในตอนนี้เพราะใจต้องการเพียงเธอ
เป็นซึ่งเป็นหลายๆคนนะเป็นที่จบม .6 อย่างเงี้ยก็ตึงแอบรักเพื่อนหรือรักคนที่ รุ่นเดียวกันแต่ คนละห้อง วันที่ฉลอง จบ
เปรียบฉันเป็นดังหมาไม้ปองดวงจันทร์และคงจะไม่มีทางครอบครองสิ่งนั้นรู้ว่าเธอไม่สนใจแต่มันคงไม่เกินใจ
บางครั้งผู้หญิงไม่รู้ตัวนะว่าเราชอบอ่ะ แต่เราก็คงปลื้มในใจอ่ะแค่อยู่ใกล้ๆก็ดีใจแล้วอ่ะ
ที่จะไปคว้าเธอมา
อยากจะบอกว่ารักแต่ก็ไม่รู้จะบอกอย่างไร
โอ้โห
ไม่รู้จะบอกอย่างไรกลัวเธอไม่รักฉันคงเศร้าใจ
คนนี้ร้องเลยหรือเปล่า
ไม่ลืมเลื
ทักทายเพื่อน
อน
เฮ้ย
ไม่เคยลืมแงนมองบนฟ้า
คนหนึ่งก็เคย ชอบแบบนี้แหละ
ช่างยาวนานมองบนฟ้า ช่างไกลห่างฉันไม่เคยลืมเธอ
นี่ถ่ายรูปให้ด้วย ดัดฟันด้วย
เธอจะเป็นแบบไหนก็รักแบบนั้น
ถึงวันหนึ่งช้ำแต่ฉันจะรักฉันยอมทนถึงแม้ต้องแข่งกับใครหลายคนเพื่อชิงใจ
อยู่สองคนแล้วเหรอ คิดไปเองหรือเปล่า
บอกกับใจเสมอถึงช้ำไม่เสียดายถ้ามันพ่ายให้พ่ายเพียงอยากจะถามว่าคนคนนี้มันมีสิทธิ์ไหมกับใจของเธอคำว่ารักที่ฉันพูดไปมันออกจากใจจริงๆนะเออเอื้อนเป็นบทกวีไม่สนใจใครในตอนนี้
อันนี้น่าจะคิด คิดถึงตัวเองเมื่อก่อน ความรู้สึกอย่างนี้มันมีทุกคนนะ
เพราะใจต้องการเพียงเธอ เปรียบฉันเป็นดังหมาไม้ปองดวงจันทร์และคงจะไม่มีทางครอบครองสิ่งนั้นรู้ว่าเธอไม่สนใจแต่มันคงไม่เกินใจ
เอ้าเศร้า เศร้าทำไม
ที่จะไปคว้าเธอมา
เอ้านิ่ง
เปรียบฉันเป็นดังม้าไม้ปองดวงจันทร์
คงไม่
ในทุกคืนทุกวันฉันมองอย่างนั้นใครๆก็พูดมาว่าฉันเป็นได้แค่นั้น
อกไม่ได้ พอจะมีสิทธิ์ไหมอันนี้คิดเองคิดเองหายไปเลย
จะเหนื่อยจะล้าก็ได้แค่ไว้แค่ฝัน
สุดยอดเพลงนี้ พอจะมีสิทธิ์ไหม เพลงนี้นะครับ เจ๋งอะชอบมาก เพราะซึ่งทุกคนเนี่ยคงจะเจอเขาเรียกว่า มันต้องเจอเป็นสัมผัส ใน บรรยากาศแบบนี้นะครับซึ่งคนหนึ่งก็เคยเห็นอาจจะเพื่อนคนหนึ่งอาจไม่ใช่นะ แต่อาจจะเป็นเพื่อนที่เคยเห็นเพราะว่าโรงเรียนคุณหนึ่งมีนิดเดียวนะครับอาจจะมีรุ่นน้องหรือรุ่นเพื่อนหรืออะไรต่างๆซึ่ง การที่เราชอบเนี่ย มันก็ แต่ผู้หญิงไม่รู้นะแต่เราก็อย่างเช่นเพลงเนี้ยพอจะมีสิทธิ์ไหมแต่อยากจะถามเหมือนกันแต่ไม่กล้าถามถ้าถามไปแล้วกลัวแบบว่าเขาไม่รักเราล่ะ แต่อาจจะไม่มองหน้าเราก็ได้นะครับซึ่งใครๆก็กลัวความรู้สึกนี้ก็ใครก็ต้องเจอนะครับเจอแบบนี้ตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะที่แนะนำเพลงนี้เข้ามานะครับน่ารักดีนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่อารมณ์ของวัยรุ่น นะในยุคนี้ ทุกยุคทุกสมัยนะครับก็อย่าเป็นประมาณนี้ นะฮะแล้วก็ถามตัวเองพอจะมีสิทธิ์ไหมแต่อยากถามไม่กล้าถามถามไปก็กลัว ตอบมาโดยคำว่าปฏิเสธซึ่งการถาม ในร้อยทั้งร้อย 100% ไม่มีใครตอบตกลง นะครับมันต้องใช้อาศัยแบบว่าตีสนิท สนิทมากๆเป็นเพื่อนมาก่อนหรืออะไรต่างๆแต่จู่เข้าไปถามเรื่องตรงๆเนี่ยไม่สนิทมันคงไม่ได้ นะนี่คือความรักของคนเรา นะครับไม่ว่าเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นชีวิตทำงานต่างๆมันก็ต้องมีแบบนี้บ้าง แต่ถ้าไม่บางครั้ง อย่างเช่น จบตรงเนี้ยถ้าไม่ถามตอนนี้ก็ ไม่รู้ถามตอนไหนแต่บางอย่างถามตอนนี้อาจจะไม่ได้แต่ถามตอนที่เรา ประสบความสำเร็จอาจจะได้ก็ได้นะครับมันก็อยู่ที่ตัวเรา แต่อย่างเพลงนี้ก็ยังอยากจะถามเหมือนกันว่า พอที่มีสิทธิ์ไหมแค่นี้แหละนะครับถ้ามีสิทธิ์เราก็จะรักเธอเต็มที่ใช่ไหม <laughs> โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะขอบคุณที่แนะนำเพลงเข้ามานะครับแล้วก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับในช่องคุณหนึ่งปาแอ่ว ปาม่วน ปากิ๋นแล้วก็ช่อง ทางเพจ เพจแฟนเพจนะครับKosol Teacher Channel แล้วก็ TikTok ของคุณหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ